Come. Whoa. I tell you, come if you wanna scratch it. You wanna come or not? Oh. <laughs> หมูกรอบ come. You so talkative. Huh? What do you want? No. You just can be in the house. It's too cold outside. Talk too much. Talkative boy. You talkative boy. Got cat. Wow.
Scratchy, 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 scratchy. What? Come. Come. You want a scratchy? Come. Jump. Jump. Itchy boy. Talk too much. Talk too much. Talkative boy. Talkative boy. กอบแกต BengalCat ลูกแม่นา ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับลูก สุดหล่อของแม่นา อืม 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 เอ้าวนอยู่นี่แหละสงสัยอยากจะให้เกาให้ไปนั่งตรงเก้าอี้ ดูเขา เอ้าอะไรกรอบจะยังไงเนี่ยลูก จะยังไงอะครับ ครับ อุ้ย มาคลอเคลียร์เป็นแมวมาเฟียเลยนะมาเฟียเลยนะ มาเฟียแม่เลยนะ แมวเบงกอลมาเฟียมาเฟียน้อยอ่ะมานี่มานี่อ่ะนี่เลย เขาก็จะแบบนี้เลยอ่ะได้ละได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วไม่ได้ไปนั่งเก้าอี้เลย ไม่ได้ไปนั่งเก้าอี้เลย เกาตรงนี้แหละ เกาตรงนี้แล้วครับเนี่ยหมูกรอบเป็นแบบนี้แล้วครับ เกาหูพรีมเคลิ้มจ้ะ เคลิ้มจ้ะ พรีมจ้ะ <laughs> อยากเกา อยากให้เกา อยากให้เกาตั้งแต่บ่ายโมงละ อ้วนบึกอ้วนบึก อ้วนบึกอ้าวนอนละ นอนละนอนละ งอแงงอแงอยากให้นวดให้อะสิพูดมากๆน่ะฮะ พูดมากๆตอนแรกหงุดหงิดใช่ไหม หงุดหงิดใช่ไหมอยากให้นวดให้ใช่ไหมจริงแล้วเขาก็อยากนวดตั้งแต่ประมาณเที่ยงอะนะ ปกติจะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้แล้วก็เขาก็จะมาหาแม่แล้วก็กระโดดขึ้นตักแล้วก็ให้นวดแต่เผอิญว่า แม่นาหิวข้าวนะคะแม่นาก็เลยต้องกินก่อนนางก็เลยหงุดหงิดนะคะชายกรอบ คุณชายกรอบของเราก็เลยหงุดหงิดพูดมากๆพูดมากๆใช่ไหมหงุดหงิดทีไรจะพูดมาก หนุ่มน้อยเนี่ย หนุ่มน้อยของแม่เนี่ย โตเป็นหนุ่มละ โตเป็นหนุ่มแล้วครับกรอบโตเป็นหนุ่มแล้วครับเดี๋ยวจะมีหลานให้แม่แล้วครับ แต่มิสซี่อยู่ไหนมิสซี่ไปนอนไหนก็ไม่รู้นะ มีแต่หมูกรอบนี่แหละมาคลอเคลียร์ใกล้ๆแม่ตลอดเลยเพราะนางแบบจะ needy นะ โอเคพอแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พอแค่นี้แล้วสวัสดีค่ะ พอแล้วนะกรอบ say bye ท่านผู้ชมก่อนลูก อุ้ยอ่ะ กระโดดมาอยู่ตรงนี้แหละอ้าวบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ หันหน้ามาเข้ากล้องกันเดี๋ยวแม่สวัสดีแล้วนะ แม่สวัสดีแล้วนะ นี่หมูกรอบบาย ส่งจุ๊บก่อนลูกจุ๊บจุ๊บก่อน <laughs> มาแมวน้อยของแม่